สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกเพชรยินดีนะครับจากเวทีมวยราชดำเนิน ถ่ายทอดสดทางช่องช่องทรูนะครับเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับวันนี้วันพฤหัสบดี ยี่สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คู่แรกนั้นก็จะเป็นจิรวัฒน์ สราชภูมิพบกับทางด้านเพชรดำ เพชรยินดีอะคาเดมี่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยเก้าปอนด์ คู่ที่สองจะเป็นทางด้านเพชรสีแดงสิทธิ์เจริญทรัพย์พบกับทางด้านพลายทองคำ แอดสันปะตองพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบปอนด์ คู่ที่สามจะเป็นทางด้านเพชรเอกเขตชำรูน พบกับทางด้านพลอยขาว เจ พี Power ที่เจ้าพลอยขาว พัทยากีฬาสยามสุรินทร์นะครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ และคู่เอกรายการรอบแรกก็จะเป็นทางด้านเพชรนำโชค ปาโดอยุธยาหรือเจ้าเพชรนำโชคสจารุวรรณ พบกับทางด้านสายเลือดไฟเตอร์มวยไทยพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับ นี่คือคู่มวยและน้ำหนักในวันนี้ แฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอด แอท พี เค สองสี่ ไลน์พักยกระบบอัตโนมัติ สิ่งดีๆที่ผมแนะนำผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลย ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย หากติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ผมพร้อมที่จะคำแนะนำทุกๆท่านเลยนะครับที่ตรงนี้นะครับราราคาเรท เปิดมาก่อนมาชกสองวันสามวันนะครับช่องเจ็ดสี ช่องสามอมน้อย รายการศึกมวยวันรายการยอดฮิตณเวลานี้เปิดมาก่อนวันชกเป็นอาทิตย์ แล้วก็ทุกวันที่มีมวยก็จะมีราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนัก เรทไหลต่อไหลรองไปทางไหน เราก็จะรู้ เราก็จะเห็นด้วยตนเองนะครับไม่มีใคร หลอกเราได้ และก็ที่ตรงนี้นะครับราคาร้อยละบาท สองร้อยละบาทเปิดให้เราได้ตัวบางทุน ใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ แอท พี เค สองสี่ ที่เดียวจบครบทุกความมัน การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ ต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมเลยนะคู่แรกนั้น ธีรวัฒน์ สราชภูมิจากสุรินทร์ ตัวนี้หนักแรงแข็งแกร่ง เดินจับเดินทีถอยมาเจอกับเพชรดำชอพิชิตนักชกทีมงานผู้จัด ประเภทแข็งแข็งแข็งแรงหลักเตรียมดีฝีมือหลากหลายน่าเสียทีมงานผู้จัด ถ้าพูดถึงความแข็งแกร่งอาวุธมวยนี่ทางด้านธีรวัฒน์ไม่ได้เป็นรอง มวยคู่นี้ไม่ห่างใกล้เคียงกันมาก แต่ว่าทางด้านเพชรดำนี่ได้เปรียบหน้าเสือทีมงานผู้จัด ถ้าทีมงานผู้จัดเล่นเขาก็มี วิธีเอาชนะได้ไม่ยาก วันนี้ ผมยังชอบไปที่ความแข็งแกร่งความแข็งแรงความหนัก ของจิรวัฒน์สราชภูมิ วันนี้เป็นต่อต้องต่อเป็นรองต้องติดตามครับเปิดหัวมาจิรวัฒน์สราชภูมิ มาดูที่สองครับเพชรแดงสิทธิ์เจริญทรัพย์เข้าในเหนียวหนึบหนักแรงเจอพลายทองคำ พลายทองคำหนึ่งมวยใต้ซ้อมอยู่เหนือ ตัวนี้เขาเป็นหนักแรงแข็งแกร่งมีอนาคต คู่นี้เป็นทีเด็ดในรายการครับพลายทองคำสิทธิ์ไทยแลนด์วันนี้เป็นมวยที่น่าติดตามมาก มาดูคู่ที่สามครับเพชรเอกเขตชำรุนประเภทข้อแข็ง เข่าในแข็งแกร่งกระดูกดีพลอยขาวประเภทแข้งเนียนรูปร่างดี วันนี้ผมชอบไปที่เพชรเอก เข่าในแข็งแกร่งประเภทสู้จริงร้ายมาก เข้าแล้วยังบุกตัวครับคู่นี้อันตราย มาดูคู่แข่งรายการในเพชรนำโชคพาโดยุทธยา เพชรนำโชคสจต้งปราจีนเพชรนำโชคสจารุวรรณ เตะขาต่อยหมัดรุนแรงคู่แฝดเพชรนำชัย เจอกับสายเลือดไฟเตอร์มวยไทยสายเลือดประเภทนอกได้ในดีอาวุธหลากหลายหนักแรง แต่ผมมองว่ากระดูก ความหนักแรง ภูมิต้านทานเป็นรองประเภทสู้จริงได้มาครับเพชรนำโชควันนี้ลุ้นได้ถึงนับนอกคู่นี้มีโอกาสนับนอกถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวผมชอบไปที่เพชรนำโชคนะครับลุ้นแตกนับนอก เกมสั้นเกมยาวมีลุ้นตลอด และมีโอกาสกินเต็มด้วยไม่นับไม่นอกก็ขยับขยายบางทุนเอานะครับ สรุปไม่รักไม่ชอบวันนี้คู่แรกชอบไปที่จิรวัฒน์สราชภูมิ คู่ที่สองชอบไปที่พลายทองคำสิทธิ์ไทยแลนด์ คู่ที่สามเข้าไปที่เพชรเอกเข้าแล้วลงบุกตัวบางทุนคู่นี้อันตราย และปิดท้ายรายการด้วยเพชรนำโชคสจทงปราจีนเพชรนำโชคปราโดยุทธยาเตะขาต่อยหมัดรุนแรงรุ่นนำนอกได้ ไม่นับไม่นอกค่อยขยับขยายบางทุนเอานะครับขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ